เอาละครับ ก็มาอีกแล้วนะครับ กับคัมภีร์ ที่ระลึก สิบเอ็ด ปีนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี หนึ่งร้อยสิบ ใบอันทรงคุณค่านะครับ เราก็จะมาตามหามอนสเตอร์แสงมืด สักตัวนะฮะ ไม่รู้ว่า หนึ่งร้อยสิบ ใบนี่จะมีสักตัวหรือเปล่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็ยัดเข้าไปก่อนหนึ่งดอก เงียบก่อนถือว่าประเดิมไอ้น้อง ไป มีผ่ามาด้วย ยังไง แสงมืด ยังไงโอ้โหซามูไรคงไม่ใช่แล้ว ไปกันต่ออีกสิบที อย่างนี้ต้องมีแล้วไหม ไม่น่าใช่ ดูจากทรง งั้นก็ไปอีกที ทุกรอบเลยนะ เอาด้วย ยังไง ฮึ ฮึ What? ฮึ ยังไงสิ มันคือผู้ใด คือการเปิดแบบทีละสิบตัวอย่างนี้นะ มันเอ้ยมันไม่ได้ลุ้น มันไม่ได้เห็นถึงความตื่นเต้นเลย สุดยอด มาแล้วหนึ่ง ไปกันต่อ เยี่ยม นะครับ ชดเชยที่ได้ห้าดาวแสงมืดเมื่อกี้ไปนะ กดอีกที เอา ตัวที่สองไปเลยสิ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มี ไป อืม ไป อย่างนี้ โอ้โหเกิดหัวมาอย่างนี้ ก็ไม่ได้ลุ้นนะสิ ไอ้ชาย แต่ยังคงผ่าต่อด้วยครับ ครับแบบนี้เลยครับ โอ้โหโบดมาเป็นโรโบ นี่พี่ก็ไม่ได้ลุ้นนะที อีกยี่สิบใบ อันนี้ไม่ผ่าน กดข้ามไปเลยนะครับ สิบใบ อันทรงคุณค่าเรียบร้อย ห้าดาวตัวเดียว นะครับ แต่ก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่ามันคือแสงมืดอะนะ ไหนอะ อยู่ไหน เออ สงสัย จะไปอยู่ในนี้นะ นี่ไง ของดี นะครับหนึ่งร้อยสิบใบกับ แสงมืดห้าดาวหนึ่งตัว ก็เรียกได้ว่า มันก็เกินคุ้มอะนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ กับห้าดาวแสงมืดหนึ่งตัว แจ่มๆไปเลยในยากรหุ่นเชิดไป